มาต่อกันที่คลิปใหม่เนาะเราก็คือตอนนี้เรามาเจอร้านเขาเรียกอะไรอะ cosmic มันก็คือเหมือนร้านสุ่มดวงอะเนาะก็คือใส่ 1,000 เยนก็คือเรามารอลุ้นว่าเราจะได้อะไรในนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะทุกคนต้องมารอดูกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาลองกัน ทุกคนมาใส่ตังกัน1,000 เยนเหมือนเดิมนะคะก็คือ2ตู้นี้ก็คือ 1,000 เยนเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้ไหมใส่เงินเข้าไปก่อน โอเค มันก็จะขึ้นเป็น1เนาะแล้วก็ให้เรากดเป็นที่ สาธุขอให้ได้ทีเถอะ โอเคครั้งนี้เราได้เป็นลูกบอลสีเหลืองเนาะ ไม่มีเสียงอะไรอะทุกคนทั้งสองอันเลย มาเรามาเปิดดูกันสีชมพูคือของตู้นี้เนาะสีเหลืองคือของตู้นี้เดี๋ยวเรามาเปิดกัน
ทุกคนเรามาแกะตู้ของโปเกมอนกันก่อนเนาะว่ามันจะได้เป็นอะไร โอเค ทุกคนมันไม่ได้อ่ะ มันได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงเนี้ยเป็นแบนๆนะ คืออะไรอ่ะ มาลองแกะดูกัน คืออะไรอ่ะ มันเป็นแค่ตัวสแตมป์นะทุกคนไม่ได้รางวัลแสดงว่าอีกอันก็น่าจะเหมือนกันเพราะว่ามันเขย่าแล้วมันไม่เหมือนกุญแจอะทุกคน ก็คือถ้าได้อะมันจะเป็นกุญแจใช่ป่ะ มา เฮ้ยอันนี้คืออะไร มันเป็น body lotion ของโกล่านะ ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้รางวัลเหมือนกัน เฟลอ่ะ เราหรือว่าเราจะมาลองกันอีกตู้หนึ่งตู้สุดท้ายก็คือตู้นี้ ดู มีหลุยส์วิตตองเราคิดดูว่าเราจะได้หรอ ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องลองเนาะทุกคนเนาะมาทั้งทีต้องไม่เสียเปล่า ไป
ทุกคนคือเราตอนแรกเรามีความคิดว่าเราจะไปต่อใช่ปะ แต่พอมาคิดดีๆอะไรคือ1,000 เยนมันจะได้เป็นแบบชาแนลหรือหลุยส์วิตตองเนาะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นของปลอมต่อให้เราคิดได้มาก็เลยคิดว่าหยุดความคิดเราไว้ ตังเราไปแล้วนะ 2,000 ผิดตู้1ครั้งแล้วก็ตั้งใจอยากจะทำแต่ก็ไม่ได้เนาะ งั้นจบคลิปกันไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคนบ๊ายบาย